กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สองนะ อ่า เห็นไหม เมืองอุบล อ่า กำลัง ดีขึ้น ได้ยินว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ที่วารินหรืออะไร อ่า อ่า ธรรมดา บุคคลใดที่มีความหวัง ก็ย่อมผิดหวังเป็นธรรมดา เนาะ เมื่อไหร่เริ่มหวังก็เมื่อนั้นก็เริ่มผิดหวังเข้าทุกวินาทีนั่นแหละ มา เวลากลืนกินสรรพสัตว์ นะ เวลากลืนกินสรรพสัตว์ ทำไมเวลาถึงกลืนกินสรรพสัตว์ เวลานี่แหละบีบคั้นพวกเรา ฮะ กลืนกินทุกวินาที เนาะ อ่า เราเนี่ยเหมือนเทียนเล่มหนึ่งเกิดขึ้นมาก็ถูกจุดแล้ว ไหม้ลงไปทุกวันทุกวันเนาะ เห็นไหมเห็นความไม่เที่ยงไหม อ่ะ อ่าเพราะฉะนั้น เมื่อกี้ก็พูดถึง พ่อใหญ่ใบพ่อใหญ่ไร ตั้งแต่ยุคสมัย ยี่สิบกว่าปี อ่ะ เคยอยู่ในป่าด้วยกัน นะ สมัยไหนก็ตามเมื่อก่อน ถ้าหลวงตาไปอยู่ถ้ำไหนต้องมีพ่อใหญ่ใบ ไปคอยอุปถากเนี่ยพ่อใหญ่ใบหูหนวกตอนนี้หูไม่ค่อยดี นะ ไปคอย อุปถากก็หมายถึง ไปอยู่ห่างไกล หมู่บ้านชุมชน นะ เพราะว่า ร่างกายเราก็ต้องต้องการอาหาร อ่า เพื่อเลี้ยงเพื่อบรรเทาเวทนาในทางกาย พ่อใหญ่ใบก็จะทำหน้าที่ ต้มมาม่าถวาย นะ ทุกเช้าวันละเช้าละครั้งหนึ่งนะ ไปอยู่ถ้ำอชันตาก็ได้พ่อใหญ่ใบนี่แหละ ไปอุปถาก นะ คือห่างจากชุมชนไปเกือบสามสิบกิโล นะคือไม่มีหมู่บ้านคนเลยนะ ก็ต้องจ้างเขาหาบมาม่า หาบน้ำ ขึ้นไปเพื่อจะเป็นเสบียง ฮะ เห็นไหมนะพระกรรมฐานเราเนี่ย ไปทำไมล่ะอยู่ดีๆฮะ ทำไมต้องเดินลัดเลาะตามภูตามป่าตามเขา ไปหาสถานที่ที่ห่างไกลที่สงบวิเวก นะ ตั้งแต่สมัย อยู่ดงสละเมินนี่กับพ่อใหญ่ใบนี่แหละนะ นะ เป็นคน อยู่ข้างกายตลอดเวลา ฮะ คือต้องอาศัยพ่อใหญ่ใบเป็นคน นำเสบียงเข้าไปให้ วันละมื้อนะ เห็นไหม จะพูดถึงความเสียสละของพ่อใหญ่ใบนะ กับหลวงตาเนี่ย นะ มาก นะ อ่า ครอบครัวพ่อใหญ่ใบเนี่ยก็ต้องเสียสละ ให้พ่อใหญ่ใบต้องไปอยู่กับหลวงตา ไม่ว่าไปอยู่ป่าไหนถ้ำไหนนะ เห็นไหม แม้แต่หลวงตามาอยู่ช่องเม็กนี่ก็ตาม เริ่มต้นก็พ่อใหญ่ใบเนี่ย นะ นะ ไปทำคนกระต๊อบไปทำกระต๊อบให้ ไปหาหญ้ามามุงให้ นะ เห็นไหมในความเสียสละของพ่อใหญ่ใบ ครอบครัวพ่อใหญ่ใบ แล้วก็ พ่อใหญ่ไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่ชายพ่อใหญ่ใบ พี่น้อง ฮะ คือเขาติดตามหลวงตามาตั้งแต่ ยี่สิบกว่าปีก่อนแล้ว เห็นไหม สมัยนั้นหลวงตายัง ต้องเที่ยว เขาเรียกพระเที่ยวหาสถานที่ที่ บำเพ็ญ สมณธรรม หลวงตาเนี่ยชอบไปอยู่ ถ้ำ ติดถ้ำก็ว่าได้คือไปอยู่ถ้ำแล้วมันให้ความ สงบวิเวก และชอบไปอยู่คนเดียว ฮะ ไปอยู่บางทีไปอยู่สองปีเกือบสามปีก็มีบางถ้ำ นะ นะ เพราะฉะนั้น เหมือนกับ คู่ทุกข์คู่ยากก็ว่าได้กับพ่อใหญ่ใบ นะ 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 มาอยู่ช่องเม็กเมื่อเก้าปีก่อน ก็พ่อใหญ่ใบ เป็นคนอุปถัมภ์ ฮะ ตอนนั้นไม่มีรถพ่อใหญ่ใบก็ต้องไปดาวรถ ฮะ ฮะ ไปดาวรถ เพื่อจะวิ่งไปส่ง ส่งส่งอาหาร ส่งน้ำเห็นไหม เมื่อก่อนไม่มีใครนะมีมีพ่อใหญ่ใบคนเดียวเนี่ย เพราะไม่มีใครรู้จัก เห็นไหม เพราะฉะนั้น หลวงตากับพ่อใหญ่ใบเนี่ย นะ อยู่กันมา ยี่สิบเกือบสามสิบปี นะ สร้างกุฏิ ในป่าในเขา ฮะ กุฏิหลวงตาเมื่อก่อนจะชอบอยู่ ยะคาไม่กี่ภัยหรอกเห็นไหมเขาเรียกหลังคามุงจาก อยู่ง่ายๆฮะ เมื่อก่อนในเดินบิณฑบาตไปกลับในเกือบ สิบสามกิโลนะสิบสามสิบสี่กิโลนะ เพราะอะไรล่ะที่พูดให้ฟังเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติรุ่นหลัง นะ หลวงตาเนี่ย สองสามวันฉันหนหนึ่ง สามสี่วันฉันหนหนึ่ง ฮะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าฉันกินอิ่มมันจะหนังท้องตึงหนังตาจะหย่อน ฮะ ก็เลยต้องอดเพื่อมันไม่ให้หลับเพื่อฝึกสติ นะ เห็นไหม เอาชีวิต แลกมา ธรรมะ ก็จะค้นหาจิตใจตัวเองนะ จิตใจนี่แหละมันหายากเพราะมันไม่มีตัวมีตน นะแต่มันมีอิทธิพลมาก ที่สร้างอารมณ์หลอกลวงตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นตลอดเวลายี่สิบกว่าปีมา เราก็ใฝ่หามาตลอด หาอะไรล่ะหาพุทโธหาใจตัวเองนะ เห็นไหมคนอื่น เขาอาจจะวิ่งเข้าในเมืองหาที่ความเจริญแต่เรา วิ่งเข้าสู่ความสงบ หาสถานที่ที่ห่างไกล นะ เห็นไหม การพูดธรรมะ ที่หลวงตาพูดเนี่ยล้วนพูดถึงเรื่องของตัวเอง ทำไมพูดแต่เรื่องของตัวเองก็เพราะว่าธรรมคือตน นะ สำหรับคนอื่นหลวงตาไม่รู้ นะ รู้ก็ไม่ใช่รู้แจ้งเรารู้จักแต่ชื่อเขา นะ แต่ การรู้แจ้งสำหรับหลวงตาคือการรู้แจ้งในตัวเองในใจตัวเอง นะ ก็เลยพูดแต่เรื่องของตัวเอง ถ้าพูดถึงเรื่องคนอื่นนั่นหลวงตาไม่รู้จัก นะ นะ อ่า แต่คนทั้งโลกส่วนมากจะรู้จักแต่คนอื่นแต่ไม่รู้จักตัวเองแต่ธรรมะเราต้องมารู้จักตัวเองมาอบรมตัวเองมาฝึกมาหัดมาขัดมาเกา อะ เห็นไหม มาเฝ้าจ้องดูจิตใจตัวเองความรู้สึกนึกคิด ฮะ เห็นไหม ถ้าจะดูจิตดูใจจริงๆดูให้เด่นชัดจะดูอะไรล่ะถ้าไม่ดูความคิด นะ เพราะความคิดเนี่ย มันเกิดขึ้นให้เห็นเราได้เห็นชัดมาก เพราะใจมันเป็นนาม จิตมันเป็นนาม มันไม่มีตัวมีตนมันเป็นอนัตตา ฮะ อ่า เราต้องหาเป้าที่เด่นชัดที่สุดก็คือความคิด อ่ะ แต่จะเห็นทันความคิดรู้ความคิดเราก็ต้องฝึกสติ ให้มีกำลัง อ่า เมื่อสติมีกำลังปัญญามันก็จะกลายเป็นปัญญาที่ ถูกต้อง แม่นยำ ถ้าสัญญานั้นขาดสติมันก็จะเป็นไหลไปตามความคิดปรุงแต่งสัญญาอารมณ์ต่างๆนี่คือการ เฝ้าบำเพ็ญภาวนา นะ ไม่ได้หาสิ่งอื่นไม่ได้มาหาลาภสักการะ ไม่ได้มาหาขนมข้าวต้ม ฮะ ไม่ได้มาหาเพื่อนไม่ได้มาหาญาติโยมไม่เข้ามาศรัทธาหรอก หาตัวเองนี่แหละ ฮะนี่นี่นี่ มันสำคัญอยู่ตรงนี้ ซึ่งพระองค์นี้ประกาศตนตลอดเวลาว่า ชีวิตนี้ นะ เราเฝ้าหาธรรมะคือใจตนมาตลอดตลอดเวลาเกือบสามสิบปี นะ อ่า โดยไม่คล้องแวะ กับไสยศาสตร์ นะ อ่ ไม่คล้องแวะกับภพกับชาติเพื่อจะมาตัดภพตัดชาติไม่ใช่ไปหาภพหาชาติ นะ เพื่อมาตัดการเกิดให้มันสั้นลง นะ เพราะเห็นโทษของมัน นะ เพราะฉะนั้น นักภาวนาทั้งหลาย จงให้กำลังใจตัวเองสร้างศรัทธาตัวเองให้ ยิ่งยิ่งขึ้น ฮะ ทิ้งครอบครัวทิ้งเพื่อนทิ้งลูกทิ้งเมียมาทิ้งญาติพี่น้องมา อ่าพอมาบวชแล้วกลับมาหาเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นมามันจะต่างอะไรกับ หนักกว่าเดิมอีก ฮะ จิตใจเนี่ยมันคล่อง เร็วมาก ฮะ นะ เขาเรียกพันไม้เลื้อย นะเกี่ยวไปหมดคล่องไปหมด เดี๋ยวก็เพื่อนคนนั้นคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีเอาแล้วไปละ ฮะ อ่าคนนี้ผิดคนนี้ถูกเอาละ มากลายเป็นมาเป็นผู้พิพากษาแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่งตั้งตัวเองฮะขึ้นมาเป็นผู้รู้เป็นผู้ตัดสินผู้อื่นไปซะแล้วฮะ ที่เราเห็นอยู่มากมายตอนนี้ ฮะ ฮะ พอเขาเอาไม้มาจ่อปากเนี่ยโอ้โห พูดจะจะจะจอดเรื่องของคนอื่น แต่เรื่องของตัวเองเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็น ไม่ใช่เส้นผังบางเส้นผมบังภูเขานะ ถ้าเส้นผมบังภูเขามันก็ยังเหลียวเห็นภูเขาอยู่หลวงตาว่า แต่ภูเขาบังเส้นผมเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลย ฮะ ฮะ เพราะหลงตนเนี่ย ฮะ มืดบอด หลวงตาเคยพูดตลอดเวลาว่า กระจก จะใสขนาดไหนก็มีไม่มีคุณค่ากับคนตาบอดหรอกธรรมะก็ฉันนั้น จะไม่มีคุณค่ากับคนใจมืดบอดเด็ดขาด แสงสว่างแห่งธรรมแสงสว่างแห่งปัญญาเนาะ ของศาสนาของพวกเราจะไร้ความหมายมาก ถ้าเราไล่ตัดสินผู้อื่น เราต้องตัดสินตัวเองนะ เห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นคือจุดเป้าหมายของนักภาวนา สตินี่แหละคือจาในสตินี่แหละคือจักษุตัวหนึ่ง นะ สตินี่แหละคือพุทธะ นะ ฝึกสติ ให้มีกำลังรวดเร็วเป็นมหาสติมันก็หมดปัญหาแล้วนะ มันจะไม่ยากอะไร ที่มันยากเพราะมันหลงความคิดนี่แหละ ฮะ อ่ากับดักเต็มไปด้วยเหตุด้วยผล คนมีเหตุผลนั่นแหละเถียงกันมากที่สุดทุกวันนี้ตาดำตาแดงอยู่คอเป็นเอ็น อ่ะนักปฏิบัติท่านจะไม่เถียงกับใครหรอกเพราะท่านรู้ นะ อ่ะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ จงเฝ้ามองเพียรเพ่ง นะ สร้างสติปัญญาสร้างกำลังใจให้ตัวเองให้ได้ นะ อย่าไปเที่ยวแก้ไขแก้ที่ใจตัวเองเนาะก็ขอสาธุการด้วยธรรมตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโทปรระโสยธามณิโชติละโสยธา อภิวาทนาสีริสนิจังมุตาปจายโน จัตตาโรธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง บะลังสาธุ โอ้เกือบบ่ไหว